สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนค่ำนะคะ มาเจอกันกับเล็ก Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาสาธิตวิธีการปลูกผักขึ้นฉ่ายได้ง่าย ๆนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เล็กเพิ่งขุด ไปเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนขุดให้ดูนะคะ ตอนนี้คือมันค่ำแล้วมันจะมืดก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเล็กกะไว้แล้วจะทำแปลงยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม้ไผ่เดียวมาเลื่อยทีหลังเนาะ กะขีดเส้นไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเล็กก็ไม่ได้ขุดแปลงทั้งหมดนะคะ เพราะว่าดินเราดีแล้วก็น้ำชุ่มเนาะดินดำน้ำชุ่มนะคะ ก็คือเล็กเลือกขุดไป 1 2 3 4 5 5 แถวนะคะ 5 แถวแล้วเราจะปลูกขึ้นฉ่ายเรียงไปเลยเนาะข้างๆกันก็จะเป็นแปลงหอมนะคะ แปลงแรกผักชีแล้วก็พวกผักกาดหอม ผักคะน้าทางนู้นเป็นผักกาดนะคะ เราจะปลูกผักกินเองกัน โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย นะคะ เดี๋ยวเล็กจะปลูกให้ดูแบบง่ายๆ ซึ่งผักขึ้นฉ่ายที่ เล็กปลูกไว้ที่บ้านก็สวยมากๆนะคะท่านผู้ชม อันนั้นก็คือเป็นการปลูกใส่กระถางแต่วันนี้ เราจะมาปลูก แบบ ใส่แปลงนะคะ ขั้นตอนแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูนะท่านผู้ชมก็คือหว่านผักขึ้นช่ายลงแปลงเลยนะคะ ที่แปลงหว่านแบบถี่ๆได้เลย เพราะเราต้อง เนี่ยค่ะ เราถอนมา ปลูกใหม่ได้ เยอะมาก นี่นะคะ ตรงนี้หอมมากเลยค่ะ เห็นแบบได้กลิ่นแล้วคิดถึงแบบว่าสุกี้เลยนะคะ นี่ ถอนมาแบบนี้เลย ก่อนถอนจากแปลงนะคะ ก็ให้เรารดน้ำก่อนนะ มันจะถอนง่ายนะคะ ก็ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะใส่กี่ต้นเนาะ เล็กจะใส่หลุมละประมาณ 2-3 ต้นนะคะ คือมันจะกิ่งใหญ่แล้วก็ต้นอวบมากๆเลยนะคะ ในอนาคตเนาะ โอเค เรามาเริ่มปลูกกันเลย ดูค่ะ ดินชุ่มมาก รดน้ำนะคะ รดน้ำใส่ดินก่อนนะ ดินต้องเย็นนะท่านผู้ชมจับดู ก็ ให้ดินเย็นนะคะ เดี๋ยวเล็กจะใส่ 3 ต้นเลยในหลุมเดียวนะคะ เราทำหลุมกว้างๆก็ได้ ทำเป็นแถวนะคะ เป็นแถวเป็นแนวจะได้สวย นี่ค่ะ กดลงให้แน่น นะคะ นี่ หลังจากที่เราปลูกเสร็จเป็นแถวแล้วเนี่ย เราก็ต้องรดน้ำนะคะ จากนั้นผ่านไปเราก็ใช้แกลบมาโรยได้ เพราะจะทำให้กักเก็บความชื้นนะคะของหน้าดินได้ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง แห้งไวมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใส่ถ่านได้นะคะ โรยถ่านไบโอชา ใครมีถ่านไบโอชาก็คือดีมาก จะกักเก็บแบบน้ำได้ดีมากเลยนะคะ เมื่อกี้อาจจะไม่เห็นเนาะลืมดูตรงนี้นะคะ อ่ะนี่เนาะเล็กก็กะประมาณเอา คือง่ายๆเลยใช้สูตรแบบ คือไม่ต้องขุดทั้งแปลง ก็คือเราจะปลูกเป็นหลุมไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็ช่วงเวลาที่เราถอนมาปลูกลงดินเนี่ย ให้เป็นช่วงค่ำนะคะท่านผู้ชม เพราะมันจะผ่านตอนกลางคืนไป ก็คือมันจะไม่ร้อนเกินไปอย่าปลูกตอนเช้านะคะ เพราะเดี๋ยวแดดมามันก็จะเฉาไวเนาะนี่ค่ะ เล็กจะปลูกไปแบบนี้เลยมาหลุมนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเล็กจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมดูดินที่นาเล็กนะ ดูค่ะ อวดดินซะหน่อยภูมิใจมาก ดินดำมากเลยค่ะ ดินดำมากรดน้ำลงไปนี่จริงๆขุดง่ายมากนะคะ เล็กภูมิใจมากเลย มันเป็นดินที่เกิดจากการทับถมของใบไม้ด้วยค่ะนี่สวยมาก ปลูกแบบนี้เลย รับรองว่าสวยนะคะ แล้วเราใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้หมูนะ เล็กมีปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่ขี้วัว มีปุ๋ยกากอ้อยนะคะ ล่าสุดจะสั่งกากมันมาเป็นคนที่ชอบปุ๋ยมากนะคะ ชอบปุ๋ยชอบสั่งปุ๋ยมาบำรุงต้นไม้ของเรานะคะ คือเราไม่ได้บำรุงแค่ต้นไม้เราบำรุงดินด้วย โอเค ปุ๋ยกากมันใส่อะไรก็งาม รับรองเลยนะคะ ถ้าย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้เล็กไปถ่ายแถวแถวภูฝอยลมเนาะที่เขาชำต้นไม้ขายสวยๆนะคะ คือเขาแนะนำว่าให้ใช้กากมันผสมกับแกลบดำหรือแกลบดิบก็ได้นะคะ แล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่คลุกเคล้าให้เข้ากันหมักไว้ ใครจะใช้พอรอหนึ่งก็ได้นะคะ ใครไม่ใช้ก็ได้นะ หมักจุลินทรีย์ทั่วไปก็ได้ หมักกับกากมันนะคะ ช่วงนี้เขาจะมีกากมันนะ ใครอยากได้ก็รีบสั่งนะคะ จากโรงงานทำแป้ง สวยมากใส่อะไรก็งามนะคะ ที่เล็กเคยถ่ายให้ดู อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเล็กไปปลูกให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเล็กจะมาถ่ายให้ดูเนาะนี่คือวิธีการปลูกขึ้นช่ายได้ง่าย ๆ อันดับแรกนะคะ หว่านลงแปลงก่อน คือขุดดินให้ร่วนซุย ซื้อเมล็ดพันธุ์มา1ซองแค่นั้นพอนะคะหว่านลงไปทีๆเลยก็ได้เพราะเราจะถอนมาปลูกอยู่นะคะ แล้วก็ซองหนึ่งไม่เกิน20 บาท 10 กว่าบาทก็มีนะคะ ขึ้นช่ายแล้วค่ะทุกคนนี่คือขึ้นช่ายที่เล็กปลูกนะคะ เป็นแถวใบแบบนี้เลยนะ ใครชอบแบบที่เป็นพุ่มใหญ่ก็ปลูกหลายต้นนะคะ แบบเป็นพุ่มแบบเป็นกอใหญ่ก็ปลูกหลายต้นจะปลูกห่างหรือปลูกใกล้ๆกันก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาขึ้นฉ่ายโตมานะคะ เขาก็จะกระจายออกเป็นกิ่งนะคะ เป็นก้านเนาะก้านอวบๆใหญ่ ๆนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เสียงเริ่มเปลี่ยน อันนี้คือ <laughs> เบี้ยวๆนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันมืดด้วยนะท่านผู้ชมจริงๆ ถ้าเราจะปลูกให้เป็นแถวสวยๆเนี่ย เราต้องขึงเชือกนะคะ ขึงเชือกเหมือนช่างเนาะ จะสวยเลยนะคะ นี่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เล็กใช้เป็นกระจุกใหญ่นะคะ หลายต้นเพื่อเล็กมีนี่ค่ะ ต้นมะเขือเทศแล้วก็พริกด้วย นี่มีคนให้มานะคะ ต้นกล้าพริกก็เลยเอามาปลูกใกล้กันเลย ให้มีแบบผักหลากหลายนะคะ ในแปลงเดียว จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเล็กก็จะรดน้ำนะข้างกันนี่ก็เห็นไหมคะ มีแต่ของกิน ผักบุ้งมะละกอ มะนาวนะคะ แล้วก็มีใบของกระเทียมด้วยค่ะ กินผักเยอะๆนะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรงเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ปลูกขึ้นฉ่ายแล้วก็อยากมาชวนปลูกผักกินเองกันนะคะ มีความสุขดูการเจริญเติบโตของผักแล้วก็ได้ประโยชน์ได้สุขภาพที่ดีด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ